ครับสวัสดีครับเดี๋ยว มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปผัดหมี่กันเนาะ โดยทีมงานลูกสาวบรรณานะพี่น้องผัดเส้นหมี่ไวๆพี่น้อง ว่าผัดยังไงถึงแซ่บโอเคนะแต่นี้ เราผัดให้เด็กกินนะฮะ นะครับเพราะว่า ถ้าเราผัดตามใจผู้ใหญ่เนี่ยเด็กกินไม่ได้ นะครับแต่นี้เราผัดตามใจเด็กนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ทีมงานลูกสาวบรรณาเด้อ ด้วยไอ้บ่าวโคราชพี่น้อง นี่ มื้อนี้ทีมงานลูกสาวบรรณาก็คือไอ้บ่าวนี่แหละพี่น้องจะมาผัดหมี่ ไวๆพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราต้องเอาเส้นหมี่ของไวๆนี่ไปแช่น้ำเด้อประมาณสัก คือพูดง่าย5 นาทีขึ้นพี่น้องนะ มันไม่เปื่อยหรอกนะนี่พอเราแช่น้ำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันพี่น้อง พอเราแช่เสร็จแล้วเนี่ยน้ำเส้นจะนิ่มอย่างเงี้ย นี่ ไม่ขาดพี่น้องไม่ขาดนะไม่สุกนะมันคือมันอ่อนเฉยๆมันอ่อนครับก็ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมีหอมนะครับมีหอมแล้วก็มีพริกป่นนิดหน่อยนะครับแล้วเครื่องปรุงแค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาผัดกันนะครับ รู้ชัดขนาดไหนไม่รู้นะเพราะว่า เมื่อกระทะร้อนพี่น้องก็ใส่น้ำมันลงไป อันนี้สูตรใครสูตรนั้นพี่น้องนะแต่ว่าอันนี้คือสูตรโบราณที่ว่า ผมเคย พูดง่ายเลยทำมาแต่เด็กอะพูดง่ายพี่น้อง ส่วนมากแต่ว่าผมจะทำสไตล์เดียวกันหมดเลย เขาไม่มีผิดแปลกทำสไตล์เดียวกันหมดเลยครับ กระทะร้อนเบาไฟนิดนึงพี่น้อง ใส่หอมลงไป นะ เจียวหอมให้ เจียวหอมให้หอมพี่น้อง มีแรง อันนี้เราจะใส่พริกเล็กน้อยนะพี่น้องเพราะว่าเราจะไม่ใส่เยอะเพราะว่าเด็กกินด้วยนะครับ จากนั้นพี่น้องจากนั้นนะครับ จากนั้น ก็ถึงแค่นี้ พี่น้องนะพอกระเทียมมันไม่ใช่พอกระเทียมไอหอมมันเริ่มจะมีกลิ่นนะแล้วก็ มีกลิ่นหอมฉุนอ่ะมันไม่ใช่ไหม้นะมันหอมพอดี ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปนะพี่น้องนะ เร่งไฟเลย นะ เร่งไฟเลยพี่น้องแล้วก็ ซีอิ๊วดำหวานไปนิดนึง นะไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลาไปหน่อยนึง นะ เด็กกินด้วยรสหนักไม่ได้พี่น้องรสหนักไม่ได้ต้องเบาๆน้ำตาลไป อันหน่อยนึงน้ำตาลเยอะนิดนึง หอมมาก นะแล้วก็ยายชูไปหน่อย ยายชูนะพี่น้องนะ ยายชูนะพี่น้องแล้วก็ คนให้มันแตก แล้วที่ขาดไม่ได้พี่น้อง ขาดไม่เลยนะ ก็คือ น้ำส้มสายชูนะพี่น้อง นะ แล้วก็ รสดี รสดีกะเอาพี่น้อง แซ่บ จากนั้นนะพี่น้องชิมดูก่อนแซ่บบ่ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บสุดยอดเลย เอาให้ มีเหลืองหน่อยก็ใส่นี้ไปหน่อยนึงพี่น้อง ใส่ไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันให้มันเหลืองนิดนึง ขาวมากก็เต็มก็ดูไม่ค่อยแซ่บ นะ มันออกสไตล์นี้พี่น้อง เด็กกินได้อยากกินดีพี่น้อง ชิมดูรอบหนึ่ง เยี่ยม การผัดหมี่เราต้องกะน้ำเป็นพี่น้องนะ การผัดหมี่ต้องกะน้ำให้เป็นนะครับ ถ้ากะให้เป็นเนี่ยเส้นหมี่เละนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยหมี่ก็จะดูน้ำแล้วอีกสักหน่อยรอสักหน่อยรอสักหน่อย รอสักหน่อยรอให้หมี่ดูน้ำก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องเบาไฟหน่อยเพราะว่าตอนนี้เส้นมันสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่หอมลงไปพี่น้อง นะ ก็โอเคเป็นการถูกพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่จานกันพี่น้องใส่จานกัน ครับนี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อ ผัดหมี่ไวๆนะ โดยทีมงานอุตสาหบรรณาพี่น้อง โอเคนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ลูกอีสานบรรณาหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ